他们俩要主导给这见的都直接了。
เบิดเนาะ ถือว่า อันนี้ จะต้องหาประกันให้เนาะ
รับประกันหนึ่งปี
น้องน้องการลองให้ไอ้เบิ่งบอก
บัวหลอน
เอาไปพวกเราใครจะมั่นใจเลยได้ว่าเครื่องจะไร
นี่เขากดเช็คนี่ตัวนี้นี่เนาะ
บอกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
他他个他能个个等的装备啥去？
เดี๋ยวนี้อันจะน้องมาจากบริษัทเลย
นี่นะนี่นะเวลา
ขอขอเบิ้งบัตรเลย เบิ้งบัตร บัตรที่น้องออกออกจากบริษัทไปมาน่ะ เบิ้งบัตรได้ป่ะ เพราะเวลามันเปเพผมไปโทรหาพวกเจ้าได้ป่ะว่าจะออกจากบริษัทที่ว่าออกจากบริษัทนั้นผมไปโทรหาแล้ว
巴西呢，一家就多了去包的，一家多呢了去包钱呢。
นี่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 เบอร์โทรมีเนาะแล้วโทรหา
你看自己鸟这大家都招了那这给个
ไปแล้วเจ้าบัตรน้องอยู่นี่นะน้องเป็นผู้ใส่
บัตรกำลังกำลังดำเนินการอยู่บัตร
便宜是呢。哎，
เอาบัตรบัตรมันเปเพผมให้พวก
กำลังเฮ็ด
说明要买鸟这这招大
ไป
นี่นี่นี่บัตรก็มีนี่
这，这里搞便宜是呢。
บัตรมาจากอันบริษัทบอก
นี่
บัตรบริษัทที่นี่
มาจากศูนย์ไฟฟ้าวะ
เป็นคนลาว
เออแล้วเป็นคนลาวแต่ว่าบัตรบริษัทไปยังไงเบิด
โอ้อันนั้นกำลังดำเนินการกำลังดำเนินการอยู่
อาจารย์มันใครเสียไปสอบมันมันเปเพมันมีมัน
พนักงานพนักงานเขามีแล้วครับพี่ชอบ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดพนักงานจะอยู่บ้านนี่
เอากำหน้าบริษัทนี่มันมีนี่นี่
บ่อันนี้อันนี้บุกเกี้ยวอันนี้บุกเกี้ยวอันนี้มันบุกเกี้ยวเนาะ
อ่า นี่บุคคลนี่
เจ้า ขอถามได้อันพ่อแม่เขาบ่อยู่
อะไร นี่ใบอนุญาตดำเนินกิจการเนาะนัก
เขา
อืม
ศึกษาฐานรัฐประชาธิปไตย
แล้วใครใส่ใบอนุญาตไปเมืองเข้ามาเนี่ย
นะ
มีป่ะ
บ่แม่นหยัง เพราะว่ายังแต่เด็กน้อยพ่อแม่เขาบ่อยู่เนาะ แล้วสุดเจ้ามาต้องได้อนุญาตจากพ่อแม่หรือว่าให้อยู่ในครอบครัวนี่เออ
เราตอนนี้มันช่วงโควิดเลยเนาะเจ้าลำบากในนี้มัน
พอเจ้าสิมาใส่แบบนี้แล้วให้เขาจ่ายเงินเขาบ่มี
ปลอดภัยป่ะ
เอาเจ้าที่มาถ่ายรูปนั่นก็บ่ได้ไหน
เงินเสียจังใด
เอาพายใจบุเป็นยัง
เอาอันนี้บ่เป็นหยังดอกคันเจ้าเฮ็ดถูกต้องกับใหม่บ่เป็นหยัง
สำหรับเจ้า
แต่ว่าพ่อแม่เขาบ่อยู่แน่
ทีนี้เขาจะถามว่าเจ้ามาจากบริษัทใดอย่างนี้นะ
เออ
บริษัทดี
พ่อแม่เขาบ่อยู่เจ้าสิใส่เขาบ่มีเงินจ่ายเจ้าสิเฮ็ดจังได
เอาคันว่านั่นก็
มันขึ้นวะ
เขาก็ออกอะไรก็บ่เป็นหยัง
เออแต่ว่าแต่ว่า
คันว่านี่นี่ มันลงกับน้องตาย
ผู้
บ้า
เออ
บ้าออกก็ได้แต่ว่าให้ให้เจ้าลองให้ค่อยเบิ้งเดี๋ยวนี้นะเขาอยากให้เจ้าลองว่ามันปลอดภัยแล้วเดี๋ยวนี้
รู้หรอแล้วรู้ป่ะ
คือตัวตัวเก้านี้มันตัวปลอดภัยแต่ตัวนี้แหละ
เอาอันนั้น
รู้หรอ
มันไฟไหม้เนี่ยตัวนี้แหละไฟไหม้น่ะ
นี่
ตัวนี้แหละไฟไหม้
จูเจ้าเอาไปลงเฟซบ่ได้ไหน
เอา
เอาค่อยบ่ได้เว้าหยังให้เจ้าเข้าใจบ่
ค่อยไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวนี้ค่อยไลฟ์สดบุเป็นหยัง
เออไล่สดบ่ได้
เออค่อยไลฟ์สดเลย
เออ
ค่อยไลฟ์สดเลยเด้อ
บ่ บ่ได้ได้เนาะตัวนี้เนาะบ่บ่
เอา เป็นอย่างสิบ่ได้คันเจ้ามาเห็น
เออ
เออ
เจ้ามาเห็นถูกต้องตามกฎหมายแล้วเจ้าก็ต้องได้
คันว่า
เอาการต้องถูกต้องตามกฎหมาย
เขาเจ้าของเฮือนอนุญาตให้เจ้าเฮ็ด
ถูกต้องแล้วบ่เนี่ย
เพราะว่าอันนี้พ่อแม่กับบุยุแล้วเจ้ามาใส่แล้ว
แม่นคันเจ้าของเฮือนอนุญาตให้เจ้าเฮ็ด
เออเจ้าบุยุแล้วเจ้ามาย้ำเจ้าเจ้าบุ
ค่อยสิสิ้นยอมเลยแต่ว่าเจ้าของเฮือนบ่ได้อนุญาตให้เจ้าเฮ็ดเจ้าเข้าใจบ่
ราคานี่มันบวกเป็นห้าแสนกีบเจ้ามาใส่ตอนล้านเปล่าเนี่ย
บ่ล้านไปก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ว่า
เออ เจ้าของเฮือนบ่อยู่
ก่อนอื่นต้องเป็นเขาเขากับเจ้าลกตกลงกันละบ่
อืม
นี่การลงบ้านน้องชาย
เจ้าของเฮือนตกลงให้เจ้าเหรอวะ
การใช้
นี่ ก็มามาก็มาการจัดตั้งบ้านเอา
การจัดตั้งเขาก็บ่ได้ประกาศบ่ได้เว้าให้พ่อแม่ประชาชนใส่เออ
ก็ ไปหาในบ้านถูกดีคำว่าบ่ใช่
บ่แม่นในบ้านจ่ายเงินเข้าใจบ่
เออเอาไปให้ให้เขาออก
เออ
เจ้าของเฮือนเขา
ก็ได้เออ
เออ
จ่ายเงินเด้
ไปจะเป็นเด้อ
ผู้เขาบ่ฮู้อีหนออีแหน่
เพราะว่าบริษัทเขาก็บ่ยอมบอกซื้อบริษัทเด้อบริษัท
อืม
นี่นี่บริษัทเนี่ย
มาใส่สติ๊กคัตเดอร์เขาก็บ่ยอมบอกซื้อบริษัท
เอออันนั้นมานี่ดูมัน
บ่ยอมบอกซื้อบริษัทเพราะว่า
ตูต่อนะจิกะลอนะตูต่อนะ
ผู้นั้นเราบ่มาแล้วคันเราเห็นหน้าใครเราบ่มาแล้ว
อ่าบ่ได้ได้ลบก็ได้ที่มันลงนะมีบ่ได้ได้มันเสีย
บ่ลบบ่ลบ
แม่นค่อยโลกได้แต่ว่าเจ้าก่อนเจ้าสิเข้ามาเจ้าอนุญาตจากเจ้าของเฮือนบ่
ก็อนุญาตระบบเจ้าของ
อนุญาตผู้ใด
นี่
ถามเบิ่งดู เอา
นี่น้องชายมานี่ไหม
เออไอ้โน่ก็บ่ต้องใจใจกันนึกว่า
เออ
เน่
เนี่ย
เขาบ่ได้อนุญาตให้เจ้าเฮ็ดพ่อแม่เขาก็ยังบ่อยู่บ่มีไผสิจ่ายเงิน
เอาครับ นี่กระลงกันกับน้อง
ลูกให้สิทธิ์เขาเฮ็ด
โอ้
กับน้องนี่
ลูกให้สิทธิ์เขาเฮ็ด
โอ้ย คันว่าเขา
แต่ว่ามีมีช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะมันบ่จำเป็นพวกเจ้าสิมาเที่ยวเลาะบ้านเขาเฮือนนั้นเฮือนนี้มันมีปัญหาอยู่แล้วช่วงโควิดนะ
巴西人，
นี่มาก็มา
那就啥也巴西人，
จะตามมาเราบอก
你自己鸟大了。
นี่แหละน้องชายบอกการตั้งบ้านมาโลก
บอกเขามารถบอกเขามารถ
มาก็มา
เออมานำกันก็ให้ให้เรามาค่อยรู้จักเราดีเราอยู่บ้านนี่แหละค่อยรู้จักเราดี
เออเราก็เป็นอะไรนะ
เออเออ
เออเราก็เป็นอันนั้นเนาะ
แมนแต่ว่าอันนี้ผมมันเจ้าของเฮือนเป็นลูกซื่อๆเจ้าของเฮือนมัน
บ้านก็
เด็กน้อยอายุ
บ่อยู่เออ
สิบแปดปีนึงเนาะ
เออ
ก็
เราจะมีสินหยัง
ในบ้านก็แต่งตั้งสุขดี
แต่ตั้งเออแต่งตั้งเรื่องนี้ค่อยสิลงกันในบ้านเอา
บอกอ่านของเจ้าไม่ใครสิแจ้งเข้าสู่สาขาศูนย์ไฟฟ้ามึงฟังกระดิ่งเด้อ
บอ เนี่ยเนี่ยนะอัน
เขาสิแจ้งเข้าสาขาเด้อ
นี่ ลบออก
เอาลบเอาลบเพราะว่าใครจะเอาเป็นหลักฐานก็ไปแจ้ง
บ่เฮ็ดนะนะ
แต่ว่าผู้เขาบ่ฮู้จะไปเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ไดไอ้
บ่ได้ไหน
ลบลบเราพอใจ
เออ
โอ้
เราก็ไปลบไป
อืม
เอ๊ะอะไรสินะมันมันบ่เป็นนั่นนี่นะมัน ได้ลบออกไหนมันเสียไหน
เขาขอแค่นั้นบ่
โอ้มัน
他先到他上到你几几呢？
เขาก็บ่ใช่ก็บ่ได้ใช่เอากัน
嗯。
ไอ้นายจารย์นะครับว่าขอก็หมอฮัตกีแล้วว่า
ผู้ใส่เราเอาออกก็ได้ก็บ่เป็นหยัง นี่รวมกับน้องชายนี่
ก็แม่น
แล้วเอาใช้แสนหนึ่งก่อน
ก็แม่นอยู่แต่สุเจ้าเข้ามา พ่อแม่เขาบ่อยู่เขาบ่มีเงินจ่ายให้สุเจ้าเจ้ามาใส่ให้หยัง
เออก็บ่เป็นหยัง
ก่อนที่เจ้าต้องมาถามพ่อแม่ว่าเขามีเงินบ่เขาอนุญาตบ่
นี่น้องชายก็โทรหาเพื่อนเนาะแม่นบอกน้องชายก็โทรดิ
โอ้ พ่อแม่เราโทรหาคอยนี่แหละอืม
นี่
เออเราสิมีเงินอยู่ไส
เออเอาบ่บ่บ่ให้เฮ็ดก็ออกก็บ่เป็นหยัง
อันนี้ค่อยขาย ห้าแสน
เออห้าเส้นเจ้าขายไปเจ้าไปขายได้ก็มีเจ้าออก
เออ เด้ ค่อยก็มีอยู่ห้านค่อยเออแต่ค่อยก็ว่าปลอดภัยแล้วบ่เป็นหยัง
เออเออเอากูเจ้ามาซื้อ เออเอากูเจ้ามาซื้อก็ได้
เออเออ
เราได้ก็ยากเป็นอย่างแต่ก่อนอื่น
เอามีแต่ว่านะที่บอกในบ้านเข้ามาแล้วเอาออกโอเคไหม
ก่อนอื่นอย่างเรื่องอันพัวพันกับเจ้าของเฮือนเท่านั้นแหละอันปัญหานั้นมัน
เอาบอก นี่
บอกรถบอกในบ้านมารถอืม
เออเออที่บอกในบ้านเข้ามาแล้ว
เข้ามารถ
เอาออกจะเป็นแล้วเดี๋ยว
อาเสียแล้ว
ไป
เล็กเล็กเล็กเอาเครื่องมือมาออกนี่นะเอาเครื่องออกขึ้นไว้ เอาบอกบอกกระดาษการน้ำมันมาแล้ว
ได้
เดี๋ยวนี้มัน
cho
ไม่นั่นเนี่ย
cú tôi cho tao đấy tung ra tao tôi chả
ลงเฟซนี่นะกู ได้
cú tôi có thắt tôi thắt tôi nó tôi thông lên bao cái sòn thôi lấy tôi tao nè
กูกูจำเล่นเราถ้าเราให้รู้เยอะเลยกู生和说呃先有的人กู叫的กูที่กูจะ只信只信来的กูที่鸟笼中着刀，这这这太讲。
有年有几几年了，在多个有么几升几超升了，就拿了多年了。 đa nọ đa hầu thế nàoแต่ของnó ư tướng mua đồ chế nè ư trâu gì trâu đồ nè nè
那
nè lu
那这，那个这，啊，把包子弄开，我看我看，เราได้ของเบี้ย
บ่มีหยังเขามาใส่สติคัดแล้วพ่อแม่บ่อยู่
ลบ ลบแม่ลบลบ ได้
พ่อแม่บ่อยู่แล้วเพิ่นมาใส่ให้เลยใส่หมดแล้วเสียใจเงินแล้วบ่มีเงิน อืม
มีเงินเปล่าอ๋อผมเป็นอะไรเด้อแนวว่าได้แค่
ปัสเชเนอะจอจีเป้าเอตุตัวเข้าเนอะ
เออแค่นึงได้แต่ มันพีนี่ลงกับน้องชายเพิ่นนี่
แล้วจอน้อยเอ้
บอนค่อยถามมันมาการตั้งบ้านไง
บริษัทแต่สิแล้วที่จิกาแจ้งเรื่องบริษัทเท่เนอะเจ
บุมีเงินจ่ายเขา
แล้วตัวเจแล้วตัวเราจุจุโอจุจุตาเจแล้วก็ถึงเนี่ยซะเด้อ
เนี่ย แล้วที่มาเอากันลง ลงเฟซ ก็จังหวะนี่ฮะมาลงเพิ่นนี่เด้ เออก็บุเป็นอย่างเออกันว่า
แต่ว่าพระเจ้าบ่ต้องไปให้แบบนี้เลยช่วงนี้โควิดได้ค่อย
ผมว่าเออเฟซแหละ
เว้า เออ เออ
ถามว่า
สมมุติเจ้าเอาโควิดมาติดใส่เฮาเด้สิเป็นหยัง เออ
โควิดบุมีเหรอ
โอ้อย่างสิบ่มีบ้านเฮานี่มีได้
บ่ได้นะแบบนี้
มีการที่ปะ
เออแม่นไผอนุญาต
ดีนะแต่เข้าบ้านไหนแต่ก็ไม่เข้านะ
เออ เออ
โอ้ยัง
เจ้าเข้าไปได้
เออ
จะไปไปบ้านไหนก็ไม่เข้านี่
เออ ถ้าพ่อน้องสิไปใส่ให้ไผน่ะกรุณาให้อนุญาตจากพ่อแม่ของเขาเด้อเด้อ เจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่แม่นไหน
เออบุเป็น
มีแต่ลูกอยู่เฮือนสิให้มาใส่ใส่พื้นแล้วเสียใจเงินสิบ่ได้ได้แบบนี้น่ะ
จังหวะมาก็
เออ
มาก็มากับการจะตั้งบ้านนี้
การจัดตั้งการจัดตั้งก็ต้องได้ลงพ่อแม่
ก็จังหวะเออ
บ่แม่นการจัดตั้งแล้วสิมีสิทธิ์มาขู่ประชาชนแบบนี้ได้เออ
บุเป็นยังบุเป็นยังก็มีแต่ว่าเอาออกไปแล้วเออได้อยู่ดีค่อยเอาออกเออ
อืม ได้ได้เอาออกไปโลด
เออ
ค่อยพอใจใส่ค่อยที่โทรหาเจ้ามาใส่เองเออ
เออเออมีแต่ว่าลบก็มัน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 บุเป็นเหรอ
เออ อันนี้ค่อยบ่ได้เว้าค่อยบ่ได้เว้าว่าเจ้าอันนั้น
มันเสื่อม มันเสื่อมเสีย
เพราะว่าเจ้ากับ
มันเสื่อมเสียเลย
อัน เจ้ามาใส่นี่เจ้าก็ พ่อแม่เขาบ่อยู่เจ้าก็มาใส่ได้
เป็นเนาะมันก็เสียบ้านเจ้าอีก
ไม่เสีย
บ่เสียดอก
เอา
เสียบ้านจังไหน
ก็เสียแล้วบ่ในในบ้านคุณก็
บ่เออมาเว้ากับค่อยก็ได้สิเสียอืมเว้ากับค่อยก็ได้
ไม่เที่ยวหาเนาะ เออ
ในบ้านเนี่ยบ่เยอะจะเยอะเนี่ยเยอะที่ไหนหรอก
บ่เป็นหยัง อืม
เอาเอ็นได้สินะเนาะมาเฮ็ดอันนี้มาได้เฮ็ด
เจ้ามาเจ้าได้หักอนุญาตจากครอบครัวอยู่เฮือนนี้บ่ขอถามได้ดู
ฮักอนุญาตนี้เพิ่นก็อยู่
เด็กน้อยบ่ฮอดสิบแปดปีมันมีสิทธิ์บ่
สิบเก้าปี
เออ สิบเก้าปีมันหาเงินได้บ่พันหนึ่งสองพันน่ะถามมันดูหาเงินได้บ่
เอาก็โทรหาเพิ่นน่ะแล้ว
อ๋อโทรหาได้พ่อแม่เรายังบ่พอใจให้ค่อยมาเบิ่งนี่
เอาก็สิเฮ็ดแล้วเด้อครับ
เอ อ
เอาออกละดิ
โดยไปว่า
เออ
เออเอาออกก็ได้ก็บ่เป็นหยัง
โดยไปว่า
อืม
เฮามีสิทธิ์ใช้แล้วก็เพราะว่าจุเจ้าบ่อนน่ะ
เจ้ามีสิทธิ์ใส่แต่มีค่อยก็มีสิทธิ์ว่าค่อยพอใจใส่บ่
บ่พอใจ เออมีสิทธิ์เรื่องมีสิทธิ์เอาออกได้คือกันก็
เออเออ
ก็บ่เป็นหยัง
เรื่องนี้บ่มีไผสิให้
นั่นล่ะ
บังคับว่าอืมอืม
เออเอาออกแล้วก็แล้วแล้วก็มีแต่ว่าลบออกบ่เฮอเอ็ดมันสิโพด
บางคนเขาบ่ฮู้ให้เขาฮู้ก่อน
โอ้ย บ่ได้ได้มันโพดฟืนโอ้เสียเอาเดี๋ยวนั้นเลยเด้อ
เออ เออท่านเจ้าในบ้านบ่พอใจมาเว้ากับค่อยเด้อ
เอาออกได้ เออเออบ่เป็นหยัง
เออเขาเจ้าฮู้จักค่อยหมดดอก
มีแต่ว่าบ่ให้โพดฟืนกันแล้วมีแต่ว่าเจ้ามันลบออกแล้วเด้อ ขนามันบ่แม่นหยังไดมันเสีย
เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดผิดเจ้าสิไปยามหยังอ้าย
เออบ่ได้บ่ได้ผิดเอาออก
เออน้องชาย
ไปไป
ก็มา
เจ้าบ่ได้
ไปเจ๊แล้วแล้ว
มาบ่แม่น
รุ่นเหรอก็ไอ้ด้วยรุ่นเหรอก็ปัวเหรอ
จ้า
เหลเลยเหรอ
บ่
ลูกกระปัว
ไปเรียนที่นี่ลูก
บ่แม่นว่าค่อยอันน่ะเฮาได้เฮามาค่อยก็มามากับการจัดตั้งบ้านเด้แม่นบ่เออ
ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องหนาเลยเดี๋ยว โดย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  โดย
มีแต่ว่าลบลบออกได้ ไม่ปวดหรอ
ลูกกระปัว
ลูกก็ปัวเหรอ
แล้วก็ยังจะ包一包一搞个东西做过了
เอาลบออกก็ดีไหม
อืม
做一个嘞。
เนี่ย
โดยโดยโดยค่อยสิลบเอา
บ่แล้วจักเห็นจักเห็นเลยเนาะ เอาลบออกก็ได้ไหม
ไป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 ค่ะมีปัญหาให้ในบ้านมาเว้ากับค่อยนี่อืมเออบ่เป็นหยัง
ให้ในบ้านมาเว้าเอาคันมีปัญหานะบ่เป็นอย่างดอกคันมัน
คันมีเนี่ยคันมีปัญหาก็เออในบ้านไปหา
เออไปหาค่อยรถบ่ไปบ่เป็นหยังอืม
เออเออ
ในบ้านก็เป็นพี่น้องค่อยนี่แหละบ่ย้านดอก